จากกรณีที่คุณประพันธ์นะครับได้ไปขึ้นเวทีที่เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับแรงงานนะครับ ปรากฏว่าคุณประพันธ์เนี่ยได้ไปทำการพูดพาดพิงเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะครับทำให้คุณเต้อาชีวะเนี่ยถูกมุสลิมตำหนินะครับในวันนี้คุณเต้อาชีวะเนี่ยได้ทำการออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษบรรดามุสลิมเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมเต้บุญพลกลุ่มอาชีวะราชภักดีนะครับ ก็เพิ่งได้เห็นคลิปหนึ่งนะครับที่ เป็นคุณประพันธ์นะฮะคุณประพันธ์ ได้พูดถึงเรื่องศาสนาอิสลาม คือผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะกับสิ่งที่คุณประพันธ์พูด แต่ในคลิปเหตุการณ์อ่ะคือมีผมอยู่ในเหตุการณ์อ่ะจริง แต่ผมไม่ได้ฟัง และผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไร เขาเป็นมวลชนที่ขอมาเข้ามาขึ้นปราศัยนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์พูดไม่ทันยั้งคิดหรือ การพูดจับจ้วงพาดพิงศาสนา อิสลาม ผมมีเพื่อนศาสนาอิสลามเยอะ และผมก็เป็นคนเคารพทุกศาสนา วันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมต้องกราบขออภัยจากใจจริงๆนะครับ จากใจจริงๆกราบขออภัยเลยนะครับ ก็เมื่อเหตุเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องแก้ ออกมายอมรับผิดนะครับเรื่องนี้ผมขอรับผิด แต่เพียงผู้เดียวนะครับ เพราะผมเป็นคน ให้เขาขึ้นพูดโดยที่ ไม่ได้ซักถามว่าจะพูดเรื่องอะไร เราก็คิดว่าคนที่มาตรงจุดนั้นเนี่ย จะมาพูดเรื่องแรงงานต่างด้าวอย่างเดียว เรื่องแรงงานเมียนมาหรือเรื่องแรงงานเถื่อนอย่างเดียว ไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าจะ เกิดเหตุการณ์ ดูหมิ่นศาสนาของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ผม ในนาม ทีมงานและในนามแกนนำจัดกิจกรรม ต้องกราบขอโทษขออภัย พี่น้องศาสนาอิสลามทุกท่านนะครับ ก็จะไม่ทำให้เกิดเรื่องนี้ อีกเกิดขึ้นอีก และ ขอประกาศจุดนี้นะครับขอประกาศไว้เลยนะครับ คุณประพันธ์กับทางทีมงานไทยไม่ทน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ทางคุณประพันธ์และทีมงานอาชีวะสปปส ประชาพัก อาชีวะพ่อกูพ่อวิษณุกรรม ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น นะครับเป็นการพบเจอกันครั้งแรก และก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ครั้งนี้ผมต้อง
ท้ายที่สุดแล้วผมก็ขอฝากไปถึงลุงประพันธ์นะครับกลุ่มของลุงประพันธ์เนี่ยชอบพูดเสมอเลยว่าพวกมุสลิมเนี่ยนะมันอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็มีแต่ความแตกแยกอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องวุ่นวายมันทำตัวเป็นเหมือนพวกปิงมันมีตาฮาลาลเป็นตาปิงทุกวันนี้ลุงประพันธ์เนี่ยทำตัวไม่ต่างอะไรกับปิงเลยนะครับเวลาที่มีเรื่องเชื่อมจิตไม่เกี่ยวอะไรกับอิสลามลุงก็ขอเกาะหน่อยขอเกาะไปด่าอิสลามหน่อยเวลาที่มีเรื่องอาจารย์เบียร์ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับอิสลามเลยแต่ขอเกาะหน่อยขอเกาะไปด่าอิสลามหน่อยเวลาเขาพูดคุยกันเรื่องแรงงานก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับอิสลามเลยแต่ขอหน่อยขอเกาะหน่อยขอไปด่าหน่อยทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะกี่เรื่องที่มันทำให้วุ่นวายกันอยู่นะตอนเนี้ย ไม่มีอิสลามอยู่ในสมการเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากพิจารณานะครับว่าใครกันแน่ที่มันคือความวุ่นวายอ่ะ